สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการทดสอบผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์ทาง Sound Extreme Channel รายการทดสอบผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์ในรูปแบบคลิปวิดีโอสมบูรณ์แบบแบบสองภาษารายการแรกของเมืองไทย วันนี้พร้อมแล้วครับที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระ ในการทดสอบผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์ ที่เป็นประโยชน์เป็นข้อมูลในการอ้างอิงให้กับท่านผู้บริโภคท่านนักเล่นเครื่องเสียงติดรถยนต์ในการที่จะนำไปใช้เป็นข้อมูลประกอบ ในการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์มาใช้งานใน รถยนต์สุดที่รักของท่านหรือนำไปใช้ประกอบในการพิจารณาการจัดชุดจัดระบบเครื่องเสียงติดรถยนต์ สำหรับวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมา ทดสอบและเล่าสู่กันฟังเป็นผลิตภัณฑ์ Amplify สี่ Channel อนุกรม MGR รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mercury นะครับก็คือรุ่น MGR สี่เก้าห้า เป็น Amplify สี่ Channel รุ่นใหม่ล่าสุดในอนุกรม Revolution ของ Mercury ก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกันถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ Mercury นั้น ก็อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ทราบถึงความเป็นมาของ Mercury ว่า Mercury นั้นมีความเป็นมาอย่างไร Mercury เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์ ที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น จีน หรือว่าในหลายภูมิภาคที่ Mercury ไปสร้างผลงานให้เป็นที่ยอมรับแก่ผู้บริโภค แต่จุดกำเนิดของ Mercury นั้นเกิดขึ้นที่ประเทศไทย โดยมีความเป็นมาจากสนามแข่งขันเครื่องเสียงติดรถยนต์ระดับนานาชาติในประเทศไทยเป็น จุดเริ่มต้น และนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีและตัวผลิตภัณฑ์ โดยมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกสรรหลากหลายระดับงบประมาณ แต่ที่แน่นอนและเป็นปรัชญาในการออกแบบของ Mercury คือ มุ่งเน้นเรื่องของสมรรถนะคุณภาพเสียงในสนนราคาที่สมเหตุสมผล ในระดับคอน sumer และในระดับ high-end นั้น มุ่งเน้นเรื่องของการถ่ายทอดในเสียงในระดับที่สุด โดยไม่ประนีประนอมกับเรื่องของคุณภาพทุกอย่างต้องดีเลิศนะครับ เพราะนั้นจึงทำให้ชื่อเสียงของ Mercury นั้น ขจรกระจายกลายเป็นที่ยอมรับอย่างรวดเร็ว ในสนามแข่งขัน Mercury นั้นคว้ารางวัล มากมาย ทั้งในระดับประเทศ ในระดับนานาชาติ ในระดับทวีป ก็ทำกันมาแล้ว เพราะนั้น MGR สี่เก้าห้า นั้น เป็น Revolution Series ตัวใหม่นะครับ เขาก็ให้ข้อมูลว่าเป็น German Design เพราะนั้นอิทธิพลในการออกแบบหลายๆจุดนั้นได้รับอิทธิพลมาจากผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงรถยนต์จาก ภูมิภาคของเยอรมัน นะฮะเดี๋ยวเราก็คงจะไปดูกันว่าในแต่ละจุดในแต่ละประเด็นของ Mercury MGR สี่เก้าห้า นั้นมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาดูในจุดแรกกันก่อน จุดแรกที่ผมอยากจะนำเสนอสู่ท่านผู้ชมคือเรื่องราวของตัวบรรจุภัณฑ์ หรือว่ากล่องใส่ของตัว Power Amp Mercury MGR สี่เก้าห้า ที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้านะครับ นี่คือกล่องบรรจุภัณฑ์ของ Amplifier รุ่นนี้ ลักษณะของตัวกล่องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าทำจากกระดาษเนื้อหนา เป็นกระดาษลอนฟูกเพื่อช่วยซับแรงกระแทกต่างๆ ที่จะ มากระทำต่อตัว Power Amp แน่นอนที่สุดสีสันของตัวกล่อง Mercury ยึดถือและใช้งานมาอย่างต่อเนื่องคือโทนสีสีดำ โดยที่ตัวโลโก้ของตัวผลิตภัณฑ์ทางด้านบนนั้น จะเป็นโลโก้ลวดลายของอลูมิเนียม แล้วก็มีประกายแสงอยู่ทางด้านบนนะครับที่ฝากล่องด้านบนนั้นจะมีให้ครบถ้วนกึ่งกลางนั้นเป็นเรื่องของโลโก้ตัวผลิตภัณฑ์ มุมล่างด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของชื่อซีรีส์นะครับคือ Revolution Series ในระนาบเดียวกันทางด้านมุมขวาเป็นชื่อรุ่น นะก็จะมีแต้มสีไว้ว่าเป็น รุ่นไหนนะฮะอันนี้เนื่องจากตัวกล่องมีการใช้งานหลายรุ่นด้วยกัน ก็จะมีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจน และในมุมขวาด้านบนนั้นนะครับจะเป็นการบ่งชี้ว่า MGR Series นั้นเป็นเรื่องของ German Design ได้รับอิทธิพลการออกแบบมาจากทางยุโรป ส่วนทางด้านข้างของตัวกล่องนะครับ ถ้าเป็นทางด้านข้างด้านนี้ ก็จะเป็นตัวโลโก้ของตัวผลิตภัณฑ์ นะครับ Mercury ชัดเจน เพราะนั้นเนี่ยมองเห็นได้ในระยะไกลนะสามารถทราบทันทีว่านี่คือผลิตภัณฑ์จาก Mercury ส่วนทางด้านนี้จะเป็น เรื่องของ การระบุถึงซีรีส์ของตัว Power Amp แล้วก็ตัวโลโก้นะครับ โดยที่ก็จะมีบอกไว้ว่ามี จุดที่ให้ท่านไปดูข้อมูลของตัว Product หรือตัวผลิตภัณฑ์ได้จาก Facebook หรือว่าจากเว็บไซต์ของ Mercury เพราะนั้นโดยภาพรวมต้องบอกว่า ตัวกล่องของ Mercury นั้นดูแข็งแกร่งนะครับ เพราะว่าในขอบทางด้านบนก็จะมีลวดลายที่ดูคล้ายกับตะแกรงเหล็กฝาครอบลำโพงทำให้ตัวกล่องนั้นดูเฉี่ยวแล้วก็ดูแข็งแกร่ง นะครับ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวเครื่องนั้นปลอดภัยในระหว่างการขนย้าย เพราะว่าด้านในเนี่ยก็จะมีโฟม หนุนที่หัวและท้ายเพื่อช่วยป้องกันการกระแทก อันนี้ก็ถือว่าเป็นความลงตัวอีกจุดหนึ่ง ซึ่ง Mercury นั้นพิถีพิถันให้ตั้งแต่ จุดเริ่มต้นในการออกแบบก็คือตัวกล่องบรรจุภัณฑ์ เอาละครับเราจะมาดู รูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ของตัวเครื่อง Power Amp Mercury MGR สี่เก้าห้า จาก อนุกรม Revolution กันบ้าง เบื้องหน้าของผมนี่คือตัวเครื่อง ของตัว Amplify สี่ Channel รุ่นนี้จะเห็นได้ว่าลักษณะตัวเครื่องนั้นใกล้เคียงมิติของการเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส และที่แน่นอนมิติตัวเครื่องค่อนข้างกระทัดรัดนะครับด้วยมิติที่ สองร้อยหกสิบสาม คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด และคูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะความสูงความกว้างเนี่ยเรียกว่ากระทัดรัดสำหรับ ในรูปแบบของ Amplify สี่ Channel ส่วนตัวเครื่องนั้นฉีดขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียม แล้วก็มีการขัดผิวอโนไดซ์สีดำอย่างสวยงาม ส่วนครีบระบายความร้อนทางด้านข้างของตัวเครื่องนั้น มีการออกแบบเป็นครีบแบบห่างเพื่อที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดึงความร้อนจากการทำงานของวงจรภายในให้ออกไปอย่างรวดเร็ว ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างแนบเนียนนะครับและจะเห็นได้ว่าตัวเครื่องในแต่ละมุมนั้นก็มีการออกแบบเจาะรูทะลุลงมาเพื่อช่วยในการออกแบบติดตั้งในกรณีที่จะทำเป็น rack ยึด Amplify หรือว่าจะทำเป็นแบบแผงยึดแอมที่ตกแต่งด้วยสีสันต่างๆใช้ในงานแข่งหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันส่วนด้านบนของตัวเครื่องนั้นก็จะเป็นตัว plate นะครับที่ทำจากพลาสติกผสมอลูมิเนียม เพลทตัวนี้มีการเจาะช่องให้เรืองแสงเวลาที่เปิดเครื่องใช้งาน ก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วมีโลโก้ Mercury พร้อมชื่อรุ่น เอาไว้อย่างชัดเจนส่วนด้านบนของตัว plate นี้ก็จะมีการระบุว่าเป็น German Design นะครับเพื่อบ่งชี้ว่านี่คือ นวัตกรรมของ Amplify ที่ ผ่านการออกแบบอย่างพิถีพิถัน คราวนี้เรามาดูกันบ้าง ทางด้านหน้า ด้านนี้ ตัวเครื่องด้านนี้นั้นมีการออกแบบโดยใช้ การออกแบบที่ จำลองแนวคิดจากการออกแบบ Amplify ระดับ High End มาที่ว่า High End นั้นก็คือจะเน้นความสมมาตรตั้งแต่โครงสร้างทางกายภาพด้วยการออกแบบช่องต่อรับสัญญาณขาเข้า จัดวางไว้ตรงกึ่งกลาง ปีกซ้ายและปีกขวาจะเป็นชุดปุ่มควบคุมการทำงานของตัวเครื่อง โดยที่ชุดปุ่มควบคุมนั้นก็จะมีให้ค่อนข้างครบครันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ่มปรับเกณฑ์ สัญญาณขาเข้าปุ่มปุ่มปรับจุดตัดความถี่ของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ cross หรือปุ่มเลือกโหมดการทำงานของภาคขยาย ซึ่งจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการใช้งานไม่ว่าท่านจะเซต แบบ full range หรือว่าจะเซตแบบ low pass เซตแบบ high pass ซึ่งตรงนี้จะทำให้ผู้บริโภคหรือท่านนักเล่นเนี่ยเกิดความ ยืดหยุ่นความอ่อนตัวในการ set up Amplify ตัวนี้เข้ากับระบบเครื่องเสียงติดรถยนต์ ในฝั่งตรงกันข้ามนั้นจะเป็น ชุดขั้วต่อสายไฟและขั้วต่อสายลำโพง ทางด้านนี้นั้นจะเป็นชุดขั้วต่อสายไฟลักษณะตัวขั้วต่อเป็นขั้วต่อแบบโลหะ ปาดมุมเอียง เพื่อให้สะดวกในการเข้าสายและการล็อกสาย ส่วนโซนด้านนี้จะเป็นตำแหน่งของขั้วต่อสายลำโพงของภาคขยายทั้ง สี่ Channel ก็เรียกได้ว่าการออกแบบนั้นค่อนข้างจะเน้นความเรียบง่ายแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยที่ครบถ้วน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความลงตัวอีกจุดหนึ่งที่ Mercury บรรจงรังสรรค์ให้กับ Amplify สี่ Channel MGR สี่เก้าห้า ครับ เรามาดูกันในส่วนของโครงสร้างวงจรภายในของ Mercury MGR สี่เก้าห้า กันบ้าง จากภาพที่ปรากฏเบื้องหน้านี่คือโครงสร้างภายใน ลักษณะการออกแบบวงจรจะเป็นสไตล์แบบ Amplify ระดับ High End ก็คือทุกอย่างเป็นระบบ On Board นั่นหมายถึงว่าจะไม่มีการเดินสายพาดไปพาดมาให้รกรุงรัง ซึ่งอาจจะเป็นบ่อเกิดของสัญญาณรบกวน ลักษณะการออกแบบจัดวางวงจรภาคการทำงานต่างๆ นั้นมีการออกแบบจัดวางอย่างเหมาะสม และเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนวงจรที่กำหนดขึ้นมาอุปกรณ์ที่ใช้งานใช้เทคโนโลยี เอส เอ็ม ดี เพราะนั้นจุดเด่นของการใช้อุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี ก็คือจะทำให้ตัวเครื่องภายในมีขนาดเล็กกระทัดรัด สำหรับวงจรแหล่งจ่ายไฟนั้นเป็นวงจรแหล่งจ่ายไฟระบบ switching โดยจะมีชุดขดลวดวงแหวน toroid รับผิดชอบการทำงาน ขาเข้าเมื่อแรงดันไฟเข้ามาจะมีไดโอดป้องกันการต่อไฟกับขั้ว มีชุดคอยวงแหวนทำหน้าที่ในการกรองแรงดันร่วมกับตัวเก็บประจุ ส่วนวงจรที่ทำงานร่วมในการผลิตสัญญาณ switching นั้นใช้ชิป ไอ ซี ที แอล สี่เก้าสี่ ซึ่งเป็นชิปลักษณะของ เอส เอ็ม ดี มีขนาดเล็กกระทัดรัด และทำงานร่วมกับชุด เฟต ความเร็วสูง ส่วนขาออกของวงจรแหล่งจ่ายไฟเอง จะใช้ตัวเก็บประจุแบบอิเล็กโทรไลติกค่าความจุ สามพันสามร้อย ไมโครฟารัด สามสิบห้า โวลต์ จำนวน สี่ ตัว ต่อขนานเพื่อเพิ่มค่าความจุและทำหน้าที่ในการกรองแรงดันให้มีความราบเรียบ ส่วนวงจรทางด้านขาเข้านั้น มอบหมายหน้าที่ให้ชิป ไอ ซี Op Amp หก ตัวเบอร์ สองหนึ่งสามสี่ ทำหน้าที่เป็นกลไกหลักในการบริหารจัดการ การทำงานของภาคขาเข้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเกณฑ์สัญญาณขาเข้า การปรับจุดตัดความถี่ของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ cross การเลือกโหมดการทำงานหรือแม้กระทั่งฟังก์ชัน bass boost ต่างๆเนี่ยก็จะผ่านเข้ามาที่การทำงานของชิป ไอ ซี ตัวนี้ ส่วนวงจรภาคขยายทั้ง สี่ Channel นั้น มีการออกแบบจัดวางกระจายออกปีกแต่ละข้างด้วยภาคขยาย สอง Channel ต่อฝั่ง เพราะนั้นในตัวภาคขยายนั้นก็จะเน้นการใช้วงจรภาคขยายแบบ Multi Stage นะครับ multi-stage โดยใช้ทรานซิสเตอร์ไบโพล่าในภาคต้น แล้วก็ส่งสัญญาณ ผ่านไปยังภาคขยายภาคสุดท้าย ซึ่งใช้ทรานซิสเตอร์คู่ match pair หนึ่งคู่ต่อ Channel ทำหน้าที่ operate หรือทำงานสำหรับ รูปร่างหน้าตาที่อาจจะดูเล็กกระทัดรัดนั้นในแง่ของสมรรถนะนี้ต้องถือว่าไม่ธรรมดา เพราะกำลังขับขาออก วัดเป็นวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ที่โหลด สี่ โอห์มนั้นจะอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์คูณ สี่ หรือที่ สอง โอห์มคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์คูณ สี่ และนอกจากนั้นยังสามารถที่จะทำการ bridge เป็น mono จะได้กำลังขับสูงถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์คูณ สอง ที่โหลด สี่ โอห์ม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดเด่น ส่วนวงจรอิเล็กทรอนิกส์ cross นั้นจะตัดแบ่งความถี่ได้ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ในกรณีถ้าเป็น High Pass Low Pass เนี่ยจะตัดได้ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง ห้าร้อย เฮิรตซ์ และใน สอง ส่วนนั้นจะมีอัตราความลาดชันของจุดตัดเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ดี บี per octave เพราะฉะนั้นโดยภาพรวม ดูจากสมรรถนะดูจากการออกแบบต้องบอกว่า Mercury เองยังคง เข้มข้นและยึดมั่นในปรัชญาการออกแบบในการเลือกสรรผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการออกแบบอย่างถึงพร้อมมีเทคโนโลยีในระดับสูง นะครับแล้วก็สิ่งที่ถ่ายทอดมาในแง่ของสมรรถนะการทำงานจากข้อมูลจำเพาะเอง ก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่า Amplify สี่ Channel รุ่นนี้มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ แฝงเอาไว้ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในช่วงของการทดสอบครับ มาดูในเรื่องการทดสอบการทำงานของ Amplify Mercury MGR สี่เก้าห้า กันบ้าง สำหรับ <coughs> Mercury MGR สี่เก้าห้า เครื่องที่ได้รับมานี่เป็นเครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทางผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายคือบริษัทไทเทคเวิลด์จำกัด ที่นำส่ง MGR สี่เก้าห้า ล็อตแรกนะครับ มาให้เราทดสอบก่อนใครในเมืองไทยเลยทีเดียว สำหรับ Amplify รุ่นนี้เมื่อนำมาถึงนะครับ ผมก็นำมาต่อภายในห้องลองของผมเอง โดยที่อุปกรณ์ที่ใช้อ้างอิงในการทดสอบประกอบไปด้วย Head Unit Single ซี ดี เจ วี ซี เค ดี เอส เอช พัน สายนำสัญญาณจาก Mercury รุ่น Neo X แล้ว ในส่วนของลำโพงนั้นก็เป็นลำโพง Boswick Xtreme จี วัน ครับในเบื้องต้นเนี่ย <coughs> เนื่องจากเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องแน่นอนตาม ธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ เราก็ต้องมีการ burn-in อยู่กันพอสมควร ผมใช้เวลา burn-in กับ Amplify รุ่นนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง ก็เปิดสะสมไปเรื่อยๆ วันแรกเนี่ยจำได้ว่าเปิดอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อเนื่องกัน สิ่งหนึ่งที่ เริ่มลองฟังเพื่อจะจับดูแนวทางของซุ้มเสียงจาก Mercury MGR สี่เก้าห้า ในชั่วโมงที่ หนึ่ง ถึงชั่วโมงที่ ห้า เนี่ย สิ่งหนึ่งที่สดับรับฟังได้ก็คือ Amplify รุ่นนี้นั้น มีลำหักลำโค่นในเรื่องของกำลังขับเนี่ยจัดว่า น่าสนใจ เพราะว่าในห้วง ห้า ชั่วโมงแรกเองนั้น ถ้าเป็น Amplify ทั่วไปเนี่ย ยังไม่พร้อมที่จะทำงานในเรื่องของกำลังขับ หรือว่าพลังขับเคลื่อนนั้นก็อาจจะแผ่วหรือว่า หย่อนไปบ้างแต่สำหรับ MGR สี่เก้าห้า นั้นสามารถที่จะถ่ายทอดพลังขับเคลื่อนออกมาได้โดยส่วนตัวแล้วผมถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับ Amplify ที่ระบุบ่งชี้กำลังขับว่าอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์คูณสี่ที่โหลด สี่ โอห์มเนี่ยก็ถือว่าอันนี้ทำได้ดีนะครับเราก็ฟังกันต่อในเรื่องของกลางแหลมเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลา ในการ burn-in อยู่พอสมควรนะครับจนกระทั่งทะลุไปหลัง สิบห้า ชั่วโมงไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่ MGR เริ่มแสดง เขี้ยวเล็บออกมาก็คือความกลมกล่อมของ tonal เสียง นะครับในแต่ละย่านความถี่นั้นมีการทำงานสอดประสานกันได้ ค่อนข้างน่าสนใจ นะครับในเรื่องของพลังขับเคลื่อนนั้นยังคงเป็นจุดเด่นของ MGR สี่เก้าห้า ก็คือมีช่วงของ Attack ในช่วงของหัวโน้ตเบส นะครับเสียงกระเดื่องกลองต่างๆมีความตึงตัวแล้วก็ นอกจากตึงตัวแล้วในการผ่อนคลายหรือว่าช่วง decay ในการ ปล่อยเสียงออกไปเนี่ยก็ถือว่ามีการสอดรับกันได้ดีเพราะนั้นในช่วงของ tonal ที่เป็น mid bass หรือว่า sub bass นั้นโดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างพอใจ กับการทำงานของ Amplify รุ่นนี้ มาดูในความถี่ย่านกลางสูงจากการทดสอบด้วยแผ่น ซี ดี Audio File หลายๆอัลบั้มที่ผมนิยมใช้ไม่ว่าจะเป็น Hook on Classic The Best Female Voice หรือแผ่นของ Aaron Neville เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ สามารถรับฟังได้จากการทำงานของ MGR สี่เก้าห้า คือความละเมียดของเสียงที่ถ่ายทอดออกมานั้น ได้ทั้งโน้ตหลักแล้วก็ตัว ambience ของความถี่ มีให้ค่อนข้างครบเพราะนั้นเมื่อเวลาฟังสิ่งที่จะถ่ายทอดออกมาในแง่ของความเพลิดเพลินก็คือความลื่นไหล ความกระฉับกระเฉง และที่สำคัญก็คือในย่านความถี่ย่านสูงนั้นเสียงก็ไม่ได้จัดจ้านนะฮะต้องบอกว่าเสียงกลางแหลมเนี่ยเป็นเสียงที่ฟังได้ดีแล้วก็ถือว่ามีรายละเอียดอยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะผสม เมื่อผสมผสานการทำงานกับความถี่ทั้งย่านเข้าไปเนี่ยที่ผมทดสอบโดยการฟังแบบ full range ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะให้โทนอลเสียงออกมาได้มีความกลมกลืน นะครับแถมยังแฝงไปด้วยพลังขับเคลื่อนที่ถ่ายทอดมาในลักษณะของ การอัดฉีด เป็นเสียง mid bass หรือ sub bass เนี่ยทำได้ดีเพราะนั้น แม้ว่าการฟังเราอาจจะไม่ต้องยกฟังก์ชันยกเบสแต่ว่าในแง่ของการทดสอบเองนั้น ผมก็ลองที่จะปรับฟังก์ชันยกเบสเข้าไปช่วยซึ่งก็พบว่าสามารถที่จะช่วยชดเชย เรื่องของเบส ขึ้นมาได้ดีพอควรนะครับไม่ถึงขั้นกับยกกันแบบน่าตกตกใจซึ่งอาจจะทำให้เสียกระบวนในเรื่องของความถี่ ในย่านต่างๆได้เพราะนั้นโดยภาพรวมถ้าถามถึง MGR สี่เก้าห้า นั้นต้องบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วผมถือว่า Mercury เองนั้นทำการบ้านมาได้ดี นะครับเป็น Amplify สี่ Channel ที่ตัวไม่ใหญ่นะฮะไม่ใหญ่ไม่เล็กขนาดกำลังพอเหมาะพอสมแต่ให้ความสามารถในเรื่องของกำลังขับ พลังสำรอง แรงกระแทกกระทันที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันส่วน tonal เสียง ในความถี่ย่านต่างๆนั้นมีความกลมกล่อมและกลมกลืนอยู่ได้ดีพอสมควร แล้วก็ให้รายละเอียด ambient เสียงที่น่าสนใจ นะครับโดยภาพรวมนี่ก็ถือว่าเป็น Amplify สี่ Channel ที่เหมาะกับนักฟังเพลง หรือว่านักเล่นในระดับ Audiophile อันนี้ก็อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองหาโอกาสไปลองฟังดูตามร้านติดตั้งเครื่องเสียงติดรถยนต์ใกล้บ้านท่าน หรือว่าจะลองสอบถามไปทาง ไซเทคเวิลด์ดูก็ได้ว่ามี ให้ลองฟังที่ไหนกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นแอมป์ สี่ Channel ที่โอเคเลยทีเดียว สำหรับท่านที่ต้องการจะติดตามชม รายการทดสอบในรูปแบบคลิปวิดีโอของเรานะครับ เราก็มีเผยแพร่อยู่ที่ soundxtreme Channel บน YouTube ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซาวด์เอ็กซ์ตรีมแม็ก หรือท่านต้องการที่จะอ่านบทความทดสอบอย่างละเอียดในรูปแบบของ e-magazine ทางเราก็พร้อมให้ท่านเข้าอ่านได้ฟรีนะครับที่เว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซาวด์เอ็กซ์ตรีมแม็ก ดอท คอม หรือท่านที่ต้องการจะติดตามทุกความเคลื่อนไหวของทีมงานของนิตยสารเราบนสื่อโซเชียล อย่าลืมไปกดไลค์กันนะครับ ที่แฟนเพจเราคือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซาวด์เอ็กซ์ตรีมแม็ก ครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ